พระไตรปิฎกศึกษา ธรรมสะพานจากพระอาจารย์สู่พระศาสดา จากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรม สู่พระไตรปิฎก ธรรมสะพานครั้งที่สิบเก้า ว่าด้วยเรื่อง ธรรมะสำหรับอุบาสก คือผู้ใกล้ชิดศาสนา ตอนที่สี่ เรื่อง ธรรมที่พึงทราบเพื่อเสริมการปฏิบัติ โดยมนตรีวิวาสุข วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ธรรมะที่พึงทราบเพื่อเสริมการปฏิบัติ จากพจนานุกรม มีสิบหัวข้อดังนี้ หนึ่ง หัวข้อที่สามสิบสอง ประธานสอง สอง หัวข้อที่สามสิบสาม ปริเยสนาสอง สาม หัวข้อที่หนึ่งร้อยสิบสี่ สมบัติสามชุดที่หนึ่ง สี่ หัวข้อที่หนึ่งร้อยสิบห้า ทานสมบัติสาม ห้า หัวข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก อนุตตริยะสาม หก หัวข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อนุตตริยะหก เจ็ด หัวข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ทักขิณาวิสุทธิสี่ แปด หัวข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ สัมปทาคุณสี่ เก้า หัวข้อที่สองร้อยยี่สิบเอ็ด ธรรมสวนานิสงส์ห้า และสิบ หัวข้อที่สามร้อย สัปปุริสทานแปด หนึ่ง หัวข้อที่สามสิบสอง ประธานสอง ประธาน ความเพียร หมายเอาความเพียรที่ทำได้ยาก หนึ่ง คิหิประธาน ความเพียรของคฤหัสถ์ที่จะอำนวยปัจจัยสี่แก่บรรพชิตเป็นต้น สอง บัพพชิตประธาน ความเพียรของบรรพชิตที่จะไถ่ถอนกองกิเลส ที่มา อังคุตตรนิกายทุกกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบ ข้อสองร้อยสี่สิบแปด หน้าหกสิบสาม สอง หัวข้อที่สามสิบสาม ปริเยสนาสอง ปริเยสนา การแสวงหา หนึ่ง อนริยปริเยสนา แสวงหาอย่างไม่ประเสริฐ แสวงหาอย่างอนารยะ คือตนเองเป็นผู้มีชาติ ชรา พยาธิ มรณะ โสกะ และสังกิเลสเป็นธรรมดา ก็ยังใฝ่แสวงหาแต่สิ่งอันมีชาติ ชรา พยาธิ มรณะ โสกะ และสังกิเลสเป็นธรรมดา สอง อริยปริเยสนา แสวงหาอย่างประเสริฐ แสวงหาอย่างอารยะ คือตนเป็นผู้มีชาติ ชรา พยาธิ มรณะ โสกะ และสังกิเลสเป็นธรรมดา แต่รู้จักโทษข้อบกพร่องของสิ่งที่มีสภาพเช่นนั้นแล้ว ใฝ่แสวงธรรมอันเกษม คือนิพพาน อันไม่มีสภาพเช่นนั้น ที่มา มัชฌิมนิกายมูลปัณณาส พระไตรปิฎกเล่มสิบสอง ข้อสามร้อยสิบสาม หน้าสามร้อยสิบสี่ และอังคุตตรนิกายทุกกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบ ข้อสามร้อยเก้าสิบเก้า หน้าหนึ่งร้อยสิบหก สาม หัวข้อที่หนึ่งร้อยสิบสี่ สมบัติสามชุดที่หนึ่ง สมบัติ ความพรั่งพร้อมสมบูรณ์ แห่งสิ่งอันให้สำเร็จความปรารถนา ผลสำเร็จที่ให้สมความปรารถนา หนึ่ง มนุษย์สมบัติ สมบัติในมนุษย์ สมบัติชั้นมนุษย์ สอง เทวสมบัติ สมบัติในสวรรค์ สวรรค์สมบัติ ทิพยสมบัติ และสาม นิพพานสมบัติ สมบัติคือพระนิพพาน ที่มา ขุททกนิกายขุททกปาฐะ พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบห้า ข้อเก้า หน้าสิบสอง สี่ หัวข้อที่หนึ่งร้อยสิบห้า ทานสมบัติสาม ทานสมบัติ หรือสมบัติสามชุดที่สอง ความถึงพร้อม ความพรั่งพร้อมสมบูรณ์ ซึ่งทำให้ทานที่ได้บริจาคแล้ว เป็นทานอันยอดเยี่ยมมีผลมาก หนึ่ง เขตสมบัติ บุญญเขตถึงพร้อม คือปฏิคาหกหรือผู้รับทาน เป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบด้วยคุณธรรม สอง เทยธรรมสมบัติ เทยธรรมถึงพร้อม คือสิ่งที่ให้เป็นของบริสุทธิ์ ได้มาโดยชอบธรรม และเหมาะสมเป็นประโยชน์แก่ผู้รับ สาม จิตตสมบัติ เจตนาถึงพร้อม คือให้ด้วยความตั้งใจ คิดจะให้เป็นประโยชน์แก่ผู้รับแท้จริง มีเจตนาบริสุทธิ์ทั้งสามการ คือ ก่อนให้ใจยินดี ขณะให้จิตผ่องใส ให้แล้วเบิกบานใจ ที่มา อุทานอรรถกถา หน้าสองร้อยห้าสิบเอ็ด ห้า หัวข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก อนุตตริยะสาม อนุตตริยะ ภาวะอันยอดเยี่ยม สิ่งที่ยอดเยี่ยม หนึ่ง ทัศนานุตตริยะ การเห็นอันยอดเยี่ยม ได้แก่ปัญญาอันเห็นธรรม หรืออย่างสูงสุดคือเห็นนิพพาน สอง ปฏิปทานุตตริยะ การปฏิบัติอันเยี่ยม ได้แก่การปฏิบัติธรรมที่เห็นแล้ว กล่าวให้ง่ายหมายเอามรรคมีองค์แปด สาม วิมุตตานุตตริยะ การพ้นอันเยี่ยม ได้แก่ ความหลุดพ้นอันเป็นผลแห่งการปฏิบัตินั้น คือความหลุดพ้นจากกิเลสและทุกข์ทั้งปวงหรือนิพพาน ที่มา ทีฆนิกายปาติกวรรค พระไตรปิฎกเล่มสิบเอ็ด ข้อ สองร้อยยี่สิบแปด หน้า สองร้อยสามสิบเอ็ด และมัชฌิมนิกายมูลปัณณาส พระไตรปิฎกเล่ม สิบสอง ข้อ สี่ร้อยสอง หน้า สี่ร้อยสามสิบห้า หก